สมาชิกกลุ่ม นายทินวัฒน์ อุบลศรี นายธนกร ประกอบศิลป์ เสนอ อาจารย์ณัฐกิตติ์ โพธิ์วิชัย
บทที่ 4 นะครับ หุ่นยนต์และแขนกล หัวข้อในการนำเสนอของเซอร์โวและแขนกลนะครับ หัวข้อแรกเซอร์โวมอเตอร์ หัวข้อที่ 2 การต่อเซอร์โวมอเตอร์ หัวข้อที่ 3 เซอร์โวและแขนกล หัวข้อที่ 4 วงจรควบคุมแขนกล หัวข้อที่ 5 การประกอบแขนกล หัวข้อที่ 6 การเขียนโปรแกรมควบคุมแขนกล เซอร์โวมอเตอร์นะครับ คือมอเตอร์ที่สามารถควบคุมความเร็วและตำแหน่ง และอัตราเร่งได้ โดยมีส่วนของวงจรป้อนกลับ เพื่อตรวจสอบการทำงาน มีลักษณะควบคุมแบบป้อนกลับมีขนาดเล็ก น้ำหนักเบา มีแรงบิดสูง สามารถหมุนได้ 0 ถึง 180 องศานะครับ เซอร์โวมอเตอร์จะมีสายสัญญาณ 3 เส้น ประกอบไปด้วยสายสัญญาณไฟ ground และสัญญาณพันนะครับ อันนี้จะเป็นโครงสร้างและหลักการทำงานของ RC Servo Motor นะครับ ก็คือจะประกอบไปด้วย จะมีแกนหมุน ชุดเกียร์ DC Motor แล้วก็วงจรควบคุมนะครับ ในการเขียนโปรแกรมควบคุมสามารถเรียกใช้ไลบรารี servo.h นะครับ ซึ่งเป็นไลบรารีมาตรฐานและสามารถใช้ฟังก์ชันต่างๆ เพื่อการควบคุมการทำงานของ Servo Motor ได้ อันนี้จะเป็นตัวอย่างโค้ดพื้นฐานนะครับ โดยการ sharp include นะครับ servo.h ก็คือจะเป็นการเรียกใช้ library นะครับ ที่เราเก็บไว้ในไฟล์ library ของ Arduino นะครับ แล้วก็ servo servo 1 คือประกาศตัวแปรที่ชื่อ servo 1 นะครับ ส่วน servo จุด attach d8 ให้ servo 1 ต่อกับขา d8 นะครับ อันนี้จะแล้วแต่การใช้งานของเรานะครับ ว่าเราต้องการต่อ servo motor ที่ขาไหนนะครับ servo write 45 ให้ servo 1 นะครับ หมุนไปที่ตำแหน่ง 45 องศานะครับ ตัวเลขในวงเล็บก็คือองศาของตัว servo ที่จะหมุนที่เราต้องการควบคุมให้หมุนไปนะครับ ต่อไป servo write 75 ครับ ให้ servo 1 หมุนไปที่ตำแหน่ง 75 องศานะครับ ก็คือกำหนด output นะครับ ต่อไปจะเป็นการต่อ servo motor เข้ากับบอร์ด Arduino นะครับ ก็จะต่อดังนี้นะครับ คือตัว servo motor จะประกอบไปด้วยตัวไฟเลี้ยงนะครับ แล้วก็ตัวสัญญาณพันนะครับ แล้วก็การต่อ ground เข้านะครับ และนี่จะเป็นตัวอย่างโปรแกรมควบคุมเซอร์โวมอเตอร์นะครับ ให้หมุน 0 60 120 180 องศานะครับ ผลการรันโปรแกรมนะครับ ตัวมอเตอร์ก็จะหมุนไปตามทิศทางที่กำหนดนะครับ ก็คือตามองศาที่เราเขียนในโปรแกรมเลยครับ เพราะว่าเซอร์โวมอเตอร์นี้สามารถควบคุมตำแหน่งได้อย่างแม่นยำนะครับ
บรรทัดที่ 1 เลือกใช้ไลบรารี servo.h บรรทัดที่ 2 ประกาศตัวแปร servo บรรทัดที่ 5 กำหนดขาของ servo 1 บรรทัดที่ 6 อ่านค่าจาก A บรรทัดที่ 8 อ่านค่าจากขา A0 บรรทัดที่ 9 แปลค่า บรรทัดที่ 10 หมุนตามมุม
มอเตอร์นะครับ หมุนตาม VR นะครับ ก็คือมันจะหมุนตามตัว VR ที่เราต่อเข้าไปนะครับ คือการเขียนโค้ดควบคุมให้ควบคู่กันนะครับ ให้มันทำงานสัมพันธ์กันนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะของแขนกลนะครับ ต่อไปเซอร์โวและแขนกลนะครับ โครงสร้างของแขนกลประกอบด้วย ฐานของหุ่นยนต์ ชิ้นส่วนที่เป็นแขนกลหรือส่วนเชื่อมต่อนะครับ ส่วนลิงก์ข้อต่อข้อหมุน และปลายของแขนกล เช่น มือจับ หัวเจาะ หัวเชื่อม และหัวพ่นสีนะครับ วงจรควบคุมแขนกล วงจรควบคุมแขนกลจะใช้เซอร์โวมอเตอร์ 4 ตัวนะครับ ควบคุมการทำงานกลไกของแขนกล โดยเซอร์โวมอเตอร์ตัวที่ 1ทำหน้าที่หมุนฐานนะครับ เซอร์โวมอเตอร์ตัวที่ 2ทำหน้าที่หมุนหัวไหล่นะครับ เซอร์โวมอเตอร์ตัวที่ 3ทำหน้าที่หมุนข้อศอก และเซอร์โวมอเตอร์ตัวที่ 4ทำหน้าที่จับและปล่อยชิ้นงานนะครับ ก็คือการประยุกต์ใช้เซอร์โวมอเตอร์ในงานแขนกลนั่นเองครับ การประกอบแขนกลนะครับ 1. ประกอบฐานวงกลมเล็กทำหน้าที่เป็นฐานหมุนซ้ายขวาเข้ากับเซอร์โวมอเตอร์ตัวที่ 1 2. ใช้เป็นการประกอบฐานล่างแผ่นวงกลมใหญ่เข้ากับเซอร์โวมอเตอร์ 1 3. ประกอบแขนท่อนแบนนะครับ แขนใหญ่เข้ากับเซอร์โวมอเตอร์ตัวที่2ครับ ซึ่งทำหน้าที่เสมือนหัวไหล่ของมนุษย์นะครับ เมื่อเปรียบประกอบเสร็จแล้วครับ ให้ทดสอบการทำงานของไหล่โดยใช้มือหมุนขึ้นลงนะครับ ว่ามันติดขัดไหมนะครับ 4. ใช้เป็นการประกอบเซอร์โวมอเตอร์ 2 ติดกับฐานวงกลมด้านบนนะครับ ดังภาพนะครับ 5. ประกอบนิ้วจับเข้ากับแขนท่อนล่างนะครับ ดังรูปที่ 10.2 เลยนะครับ 6. ประกอบเซอร์โวมอเตอร์ 4 เข้ากับแขนท่อนล่างและนิ้วจับ ซึ่งทำหน้าที่เสมือนนิ้วของมนุษย์นะครับ เมื่อประกอบเสร็จแล้วให้ทดสอบการทำงานนะครับ ว่าสามารถจับได้หรือไม่นะครับ จับสิ่งของได้หรือไม่ หากไม่สามารถจับสิ่งของได้ครับ ให้ปรับตำแหน่งการหมุนของเซอร์โวมอเตอร์ให้เหมาะสมนะครับ 7. ประกอบแขนท่อนล่างและเข้ากับเซอร์โวมอเตอร์ 3 นะครับ และแขนท่อนบนจะได้แขนกลเพื่อทำการทดลองนะครับ ตัวอย่างโปรแกรมการควบคุมตำแหน่งฐานของหุ่นยนต์ให้หมุน 0 90 และ 180 องศานะครับ โดยโค้ดการควบคุมนะครับ บรรทัดที่ 1 นะครับ คือประกาศตัวแปรฮะ servo.h นะครับ เลือกใช้ไลบรารีจากไฟล์ของ Arduino นะครับ ที่ชื่อว่า servo base นะครับ ประกาศตัวแปรชนิด int นะครับจำนวนเต็มนะครับ ก็คือกำหนดทิศทางของ servo motor อยู่3แบบนะครับ ก็คือ left ก็คือ 180 องศานะครับ คือฝั่งซ้ายนะครับ center เท่ากับ 90 คือให้แกนของมอเตอร์ครับ ตั้งฉาก 90 องศาเป็นมุม center เลยนะครับ แล้วก็ right ก็คือ 0 องศาก็คือให้ servo motor หมุนไปทางขวานะครับ โดย void setup นะครับ จะเป็นการ setup ขาที่ต่อกับ servo motor นะครับ ก็คือ base attach 9 นะครับ ก็คือ กำหนดขาที่ต่อใช้งานกับ servo motor นะครับ delay 2 วินาทีนะครับ void loop นะครับ ก็คือการกำหนด output นะครับ โดยมี 3 แบบตามที่เราประกาศตัวแปรไว้ก็คือ base void right ก็คือให้ตัว servo motor นะครับ หมุนไปทางขวานะฮะ ก็คือ 0 องศานะฮะ แล้วก็ delay 2 วินาทีนะครับ แล้วก็กำหนด output ให้ตัว servo motor นะครับ หมุนมาตรงกลางนะครับ ก็คือ center ครับ 90 องศาครับ แล้วก็ base void left ก็คือ กำหนดให้ตัว servo motor ครับ หมุนมาตำแหน่งซ้ายมือนะครับ หรือก็คือ 180 องศานั่นเองครับ เราตามที่เราประกาศตัวแปรเลยครับ ต่อไปตัวอย่างโปรแกรมการควบคุมข้อศอกของหุ่นยนต์นะครับ การควบคุมข้อศอกของหุ่นยนต์ก็ประกอบไปด้วย 3 แบบนะครับ ก็คือประกาศตัวแปรนะฮะ int นะฮะ up เท่ากับ 50 นะครับ ก็คือการกำหนดให้ ข้อศอกของหุ่นยนต์นะครับ ยกขึ้นนะครับ 50 องศานะครับ แล้วก็ center เท่ากับ 80 ก็คือกลับมาระดับ 80 องศานะครับ แล้วก็ down ก็คือ 110 นะครับ void setup นะครับ ก็คือการประกาศขาใช้งานของบอร์ด Arduino นะครับ ที่ขาที่ 11 delay 2 วินาทีนะครับ ในส่วนของ void loop ก็คือ แขนกลจะทำการ ยกขึ้นนะครับ ตามที่เรากำหนด output เป็น void up นะครับ ยกขึ้นนะครับ แล้วก็ delay ครับ 2 วิ แล้วก็แขนกลก็จะลงมาครับ ระดับตรงกลางครับ ก็จะเป็น อีก2 delay อีก2วินะครับ แล้วก็แขนตัวข้อศอกหุ่นยนต์ก็คือจะลงไปอีกนะครับ เพื่อหยิบชิ้นงานนะครับ ก็คือ delay อีก4วิครับ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างโปรแกรมควบคุมนิ้วจับนะครับ และปล่อยนะครับ ก็คือการควบคุมให้แขนกลนั้นครับ หยิบจับอุปกรณ์นะครับ หรือการปล่อยอุปกรณ์นะครับ โดยการฮะ เรียกใช้ library ครับ servo.h ครับแล้วก็ เลือกใช้อันนี้ฮะ servo gripper ครับคือการควบคุมตัวจับนั่นเองครับ ประกาศตัวแปร int open เท่ากับ 50 นะครับ แล้วก็ close เท่ากับ 115 นะครับ ก็คือการกำหนดการปล่อยและจับนั่นเองนะครับ ใน void setup จะเป็นการ ประกาศขาใช้งานของบอร์ดนะครับ delay 2 วิ ในส่วนของ while loop นะครับ gripper while open นะครับ ก็คือ การกำหนด output นะครับของไอ้มือจับนะครับ ว่า ให้มือนั้นจับหรือว่าปล่อยนะครับ ก็คือ open ก็คือปล่อยนะครับ แล้วก็ delay 2 วิ gripper while close ก็คือ สั่งให้มือจับนะครับทำการจับนะครับ delay 4 วินะครับ ตัวอย่างโปรแกรมควบคุมย้ายสิ่งของอัตโนมัตินะครับ อันนี้จะเป็นโปรแกรมการ ทำให้แขนกลนะครับทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ
บรรทัดที่ 1 เรียกใช้ servo.h บรรทัดที่ 2 3 4 5 ประกาศตัวแปร servo บรรทัดที่ 6 กำหนดค่าจับและปล่อยน้ำ บรรทัดที่ 7 กำหนดค่าการหมุนขึ้นลงซ้ายขวา บรรทัดที่ 8 กำหนดขนาดขาสัญญาณ บรรทัดที่ 9 10 11 12 กำหนดขา 8 9 10 11 บรรทัดที่ 13 กำหนดตำแหน่งเริ่มต้นของแขนกล จะใส่ delay 3,000 millisec บรรทัดที่ 15 หมุนฐานไปทางขวา บรรทัดที่ 17 ยกหัวไหล่ขึ้น บรรทัดที่ 19 หมุนข้อศอกไปตำแหน่ง 100 องศา บรรทัดที่ 21 เปิดน้ำเพื่อจับชิ้นงาน บรรทัดที่ 23 วนรอบตลอด บรรทัดที่ 24 เริ่ม บรรทัดที่ 25 หมุนฐานไปทางขวา บรรทัดที่ 27 หมุนหัวไหล่ลง บรรทัดที่ 29 นิ้วมือจับชิ้นงาน บรรทัดที่ 31 ยกหัวไหล่ขึ้น บรรทัดที่ 33 หมุนฐานไปทางซ้าย บรรทัดที่ 35 หมุนหัวไหล่ลง บรรทัดที่ 37 ปล่อยชิ้นงาน บรรทัดที่ 39 ยกหัวไหล่ขึ้น หน่วงเวลา 5 วินาที บรรทัดที่ 41 จบการทำงาน
อันนี้จะเป็นผลการรันโปรแกรมนะครับ ส่วนของแขนกลก็จะทำงานกันเป็นลูปตามที่เราเขียนในโปรแกรมนะครับ ซึ่งถ้าไม่มีอะไรมาหยุดหรือว่ามาเบรกในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับ ตัวแขนกลก็จะทำงานในแบบ เดิมๆครับ แบบที่เราเขียนเข้าไปเป็นลูปครับ เป็นลูปแบบไม่รู้จบครับ ดังนั้นเราต้องมีการ ใช้เซ็นเซอร์ควบคู่กับพวกแขนกลด้วยนะครับ เพื่อให้แขนกลนั้นได้ทราบว่าวัตถุนั้นมีหรือไม่มีนะครับ ครับ กลุ่มของพวกผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ